ญาญ่า อุรัสยาความสวยออร่าพุ่ง ญาญ่า อุรัสยาร่วมงานแต่งเพื่อนรักบทบาทเพื่อนเจ้าสาวทำได้ดีมาก ทั้งสวยทั้งน่ารัก ว่าที่เจ้าสาวป้ายแดง นางเอกซุปตาญาญ่า อุรัสยา ซึ่งหลังจากที่ณเดชน์นั้นได้คุกเข่าขอญาญ่าแต่งงาน ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองนั้นได้คบหาดูใจกันนานถึง สิบ ปี และก่อนหน้านี้ก็มีภาพของณเดชน์และญาญ่าที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวและเจ้าสาว น่ารักน่าเอ็นดู โดยล่าสุดนั้นญาญ่าได้ลงภาพที่ไปร่วมงาน แสดงความยินดีกับเพื่อนสนิท และญาญ่านั้นได้ทำหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าสาว เห็นแล้วน่ารักออร่าพุ่งมาก ทุกคนลุ้นอยากเห็นญาญ่านั้นในลุคเจ้าสาวเร็วๆ